สวัสด <muitas> ну? oh. ีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วอยู่โรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์ละเด็กหาก็ตื่นตอนนีสิบเอ็ดโมงพาลูกมากินข้าวเควินไปสักอีกเหรอสักอ่ะเป็นสักภาษาลาวใส่แขนเพื่ออบใจเฮียต้องจุดของกำลังมาโอเคเฮยมาไหมกินกินมะข้าวใส่แม่องชูสียีอะไรของหวานหวานแซ่บแซ่บจ้ะเอ้สี แตโบแซ็ตใบ่ป่ะลูกสายโบหลงอย่างคือกาววิวงามๆเดีว๋วก่อนสติกมาอยู่ระหาบางนี้กับหนึ่งอาทิตย์เต็มอยู่แคมป์ของแคมป์ขาดเหมือนยันยางไปแล้วมึงอ่ะกินเฟอร์มีแต่กินเฟอร์กล้เขาเปียยละยะเลยไปพุดแล้วไปว่าเวลากับบานแล้วมันกูได้กินอะไรสินะก็ติช้าเอ้ย้าเสียงนะมะพร้าว มืออื่นแม่เอาตุชปากระสุปแบมืออื่นสติกสีเปียกของแหมก็คือว่าสีา่ใหญ่แบบบอลหนึ่งแล้วก็อยูอ่ลงคำบางอีกหนึ่งอาทีหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ไปเบียงจันหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับบ้านกลับฝรั่งเศสอ,อ่ากติชาลูกชายแฮปปี้ดิสุดเพรา,าะมีสางเพราะอยู่ลงคำบางไปทุกบอลแล้วมีสางหกปันสางสิเออมือบ้านนี้ทุกคน เมื่อวานนี้สติกไปลินตละลัดพัดทันทัดหลวงบอกตละลับผัดหลวงบออยู่อะไก่ไก่น้ำไก่น้ำผูกไปน่อยหนึ่งัะละเขียนรถจักสซอนกับไปสี่คนแล้ววันนี้เราลูกสติกกับบุ๋มยังเขาก็ไปลินเด็กน้อยลินก็คิดทำอิ่หลายอย่างเลี่ยนไปหลายเนาะเมื่อก้อนเราทุกอาหารละลายแต่ว่าไปเมื่อวานนี้สี่ห้าอาหารด้ส่วนอาหารเกี๋ยวเอาไปในส่วนอาหารสสิกับไปกินเนี่ยกินแต่ยำมะม่วง พ่อเบิ่งลูกเพราะว่าฮ่าลูกไปลินในส่วนเด็กน้อยแล้วก็กินกินยังมองแซ่บแสบแล้ก็ได้ล่าศิษยกับบารแล้วเนาะล่าศิษยกับบาร์แลสิไปซั่งมากินอยู่ในห้องอ่ะสัตว์ละมันเขาปิดก่อนอืแซ่บไปแซ่บบานมันเป็นยำมังวงส้มๆเราละออย่างเงี้วเราคืนมาเกลือเกลือก็คือวันนี้ลินไปลินมาละค่ะเราสติ๊กไปประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็กลับประมาณอ่าไปประมาณสิบมหนึ่งเศษเพราะว่าก่อนสิกลับมันเมียนเรื่องบ่แม่นเรื่องอย่างเด้อสติ๊กได้ยินเขาหลงกันอ่าเป็นคนละหล่ะหลงกันาสิ จับลูกดีๆเด้อจับลูกดีๆเพราะว่ามีมีหลายคนละเดทท้งแล้เขาเขาดึงลูกอันดึงเด็กน้อยขึ้นรถแบบดึงเด็กน้อยขึ้นรถแบบสนสติก็เลยส่วนบัวไป๊บๆมีมีเรื่องเรื่องบนหิแล้วมีเรื่องกขึ้นแบบเนีนแบบเขาว่าจับลูกดีๆเพราะว่ามีหลายคนที่อันเขาจับเด็กน้อยขึ้นรถแต่เสียเป็นตายาจนในยู่ฝรั่งเศสก็มีข่าวแบบนี้กันมีทั่วโลกเลยก็มีเป็นตายากันนี่เลสกๆมาไปไปลิ้นกับสางไปลิ้นกับสางโนโนไปลิ้นกับสางเนาะ เราเล่นกับสามากวนเวลาเห็นแม่เห็นดีโดแล้วมากวนปัดโคัวกติชาปัดโคัวกติชาระวังตกบุ้มดูตรงไหนบ้างเนาะเควินไปซักอันเพิ่ไปซักอันยังอีกและอันซักอันเราซักอันยังเราซักซื่อลูกส่นีเซนีมือนี้อีกแล้วสติกบ็อกถ้าไม่ชอบที่เคยบอกก่อนบอกให้ซักซื่อลูกกับสติกแส่แต่บอกฟังแล้วเพิ่ก็ไปซักซ้ะโมเมนต์บอกฟังว่าแล้วเราลืมแล้วลงกันแต่โดนแล้วเราก็ลืมลืมง่ายใจยิ่ง ลืมคือไปโพล่าแรเปล่อย่างีก็ลืมแต่สติกแบบทุกเรื่อพวกสติกสิเป็นคนเนี่ยไปทุกบอดนลวทุกบ้านว่ายมกันอันเจ็ดแป๊ปีเก่าปีนเวลาอันไปฝรั่งเศสแล้วอยู่ใส่ก่ายไปบนในราสิมักมีมันมีสตอรี่นะพระ่าเป็นบานเกิดแลเราบอฟังเอายี่วันนี้นะทุกทุกเรื่องก็คือสติกเราพยักเบาบางท่อันเราบอกสติกฟังสติกบอกจะบอกแล้วสินแป๊บบางบางที่สติกก็บบอกว่าเราเคยบอกว่ามีแต่เรื่องเก่าสสติกเราเป็นคนดี วา่าเธอหนึ่งล้วจืดอยู่ในหัวเอ,อ้เอ้อเอ้กติชาสำหรับป้าฉันจู่วา่าว่าสำหรับมัวจู่ต้องจู่ดองลุดกวนอ่าเมื่อวานนี้เราตืไปกินหานไอ้อไกินตื่นไปกินนั้นตื่นเราไปกินข้าวสาวมันเป็นหานบุฟูฟ่ตสติบกมันเจ้าว่าเป็นหานคนมองหรือว่าหานคนจีนอะไรสินะ บัเป็นตะกินนะสินะมเป็นตะกินเสียเงินละสติกสังเฮ้ยอารามเราไม่ช่วยนะเราเห็นจู่ต้องอรละอาลามเมืตี้ะเลยสติกไปสร้างตื่นเอาไปสร้างแบบก็สร้างแล้วเราก็สังเบียร์สิกินกับผัวจิบเบียร์แสบๆนะจ๊ะแล้วอาหารมาแล้วแบบมันบัเป็นตะกินละมันมันสกปรกแล้วมันอ้วนอะสินะแบบไม่เหมือกับโกเสบสติกก็เสียเงินบแบบห้าแสนวันนี้เสียทุนเลยแล้วผัวสติกจมแล้วสติกว่าอ้๋อเป็นยีงคือว่าเราแบบ <inaudible> <wai> ื่นมาสบายๆสิก็มาเที่ยวคือที่ซาติกว่าแล้วมาเที่ยวก็คืออยากกินอาหารที่แซ่บกินอาหารที่แซ่บนอนสบายสิซาติกตื่นนะ10:00นถึงก็มาเสียสอ้ามื้อวันนี้ติกก็กินแต่ยำจีนกินแต่ยำตียำยำอเป็ดเป็ดเเป็ด

มาเชินมมรวมคะบาร์เจอพนักง,งานพนักง,งานที่ตอนฮับที่เป็นหน้าโบฮับแครแต่ผู้บางที่เป็นคาแรคเตอร์กับผู้คือนกันแต่ว่าคนที่เฮ็ดเบียกอยู่บางที่โบฮูและโบฮูเบาเข้าใจกันหรือว่าตัวเองแบบแต่งตัวบบเป็นตาต่าบอกเขาเป็นอะไรบางที่แต่งตัวบบเป็นเต่าแล้วเขาโบเขาบบฮับเขาโบฮับแครเขากับพูอแต่ว่าคนที่เฮ็ดเบียกอยู่ สถานที่ที่เป็นฝรั่งอะสิส่วนหลับไปนะเขาเห็นผู้หญิงที่เข้าไปสิแล้วเขาไปเบ,บื้งบดีเลยสิแล้วเพราะว่าเรือเป็นความคิดออาาเอ่อเข้าอักขเสียเพราะเป็นความคิดกับพวกได้แบบนะหน้าบูม่วนอ่ะอย่างหน้าบูหน้าโบ,หน,าบหน้าบูหับแขกอะก็ไปกระทำดีใจก็ไปสร้างนำนดีใจละอันได้โบอันได้พวกบูหัวกระทำเห็นปะบูหัวกระทำเราไหมเอ็กซ์แอมงาะสุดท้ายแล้วเงินพอ่ะบุคคสติกเราบอกว่าโอเคถ้าบ่ถ้าบ่พอละเอาอันนั้นมันหมดเลยสิก้ะผัดใจผัดใจละสัสเราเปิดเลย คนหล่าเอาภาษาเดียวกันเลยแต่เพราว่าเราบูมียังแฟกใจแล้วขนาดไปซื้อหมูปิ้งเขายังเอาไม้ละซาพัาน<ะ>เขาเยียดเขาคิดว่าแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงที่แบบหน้าเป็นเหาสินะผู้หญิงผิวดำสินะเราแบบมาอยู่เคสฝรั่งสิละเขามักเยียดม,มักเยียดแบบเบิง่งทำอะไรนี่ยุโรปว่าอเมซอนว่าอเมซอนอยู่ติดกับตลาดมือแล้วพนักงานต้อนหับพวกหักแขกหน้าหับกันนี่สวัสดีสวัสดี ça va dire qu'il est beau comme ça, qu'il est beau comme ça et hey, toi ah. tu prends ce cul c'est beau oui c'est beau toi et moi c'est bon. oh merci ah, tu viens ici on oh, l'a fait ma haque à Nibonga on l'a tête manier dans oh, la manier là oh qu'il est bon il est là attends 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 le toit, après la photo le toit yeah. ah. จะสบายดีลวงพางนจะจาปบากะหมวนนี้สต็ไปลินเดินอันตลาดันหลวงไปลินเดินตลาดทันหลวงอันไปลินอันตลาดทัดลวงเราเห็นอันไห้ยังวะเห็นเขาจ้าลายตำมังม่วงละเสเสียเราเวลาสิกับเราตอนเราสิซามากินในห้องเราเขาจะปิดก้นเรสัน บ่รไปอ่ะมันขาดฮานแหละตเซฟแต่ละาไม่เนี้แล้วสติค่ะปกติต้องมีรถรถจักรแล้วก็จะมาสร้างสร้างสิสร้างแล้วก็มาเอาแต่ว่าสร้างมาขายตรงนี้แล้วกติชาบ่แม่นต์สร้างมาขายปกติต้องมีรถจักรที่ก็จาขี่เออเจ้าขี่เออไม่รอ่อดปกติต้องมีอันคนขี่รถจักรมาขายมักส้มแต่ส่วนใหญ่บุมีบ่เห็นบ่เห็นอยากกติชาระวังตกอ่ะใชย หอนมืัอนี่หอนเอาอยูร่รูบางหอนเอาได้หอนเอาปะมือนี้วันทิษมืน่นมืนืดฉลิตสิญญายไปถูนแบบไปไกลไก่อะไไปไกลไกแคมป์คอง์ดอไรนั่นเองแต่ก็บอกไก่แล้วมีแต่ไปซื้อเนี่ยกระหอนย่างประมาณ10นาทีจะมาฮอบแคมป์คองฮดอนสิ้ตาย คณะยู่เวียงจันก็คือการมาฮอนเวียงจันปุ๊บกันเป็นการมาเทีย่ยวที่มีเรื่องซุกดีลหลายมาฮอนมีคนเซิร์ฟให้เบิงรงซีตอนสติงมาฮอนเวียงจันมือทับอีทก่อนฮอนเวียงจันมือทับอีทแลอันมีคนตายอยู่อยู่หลังของแหมหลังของแหมแล้นประมาณหนึ่งอาทิตย์เปิดเพลงถูกมือเท็ถูกมือเทถูกมือถูกมือแล้วบ้านนี้ล่ะมาอยู่วันนี้อยู่โรงพยาบาลนี้สาบม,มือนี่ละที่อัน,นี้ยังเขาจะออกเดือนทั้ยังหูงเปิดเพลง ันนี้บมีเทศน่าจะเป็นแบบอ่าโบโหเคือกันน่าจะเป็นคนเหม่นหอนเลยอยังอสิแม่โบเทศเอ๊้คือเฉพาะองปะปะบางเด็กนะสองคนดื้อยู่ดื้อแทะฮะทันแหละทุกคนเวลากลับไปเวลามีเวลาสติจะมีเรื่องมาเวาวลายเรื่องอะไรมาอยู่ลาวสามเสียงตอนนี้นะับคอยหลังยังสองทิตย์ติดกับเจสเจสเลสเตโอโอ้เอ้เสียงไม่คนปะปะเสียงเสียงเป็นเสียงปะ ลูกสาวสติกก็ยังมักซานมเย็นบ่สติล่ะกินละเมาแต่บ่อ้าเบิ่งเบิ่งลีนลีนออกมาจักว้าว้านับถอยล่งฮอลิเดย์หรือว่ากองสิหมล2อาทิตย์ยัง2อาทิตย์เต็มๆยังเต็มแล้วกกลับังเกลับไปงเรียนลก่อนเนาะ้นเคนอ